สวัสดีค่ะ พี่นิพนธ์คะ
สวัสดีครับ
คนดีศรีระยองถึงบ้านหรือยังคะเนี่ย
อ๋อถึงแล้วครับ
ถึงบ้านตั้งแต่เช้าแล้วนะคะค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ พี่นิพนธ์ค่ะ เมื่อสักครู่คุณพเดิมพบบอกว่าด้วยเทคนิคด้วยอะไรต่างๆ ตลาดหุ้นไทยมีสามระดับแล้วล่ะ ตอนนี้ หนึ่งสามสี่สาม หนึ่งสามสองห้า แล้วหล่นไปที่ หนึ่งสองแปดเจ็ด สามระดับที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ
พี่นิพนธ์ว่ายังไงฮะ รับกันยังไงต่อจากนี้ค่ะ
เราดูดูแค่วันนี้นะครับ
ค่ะ
บอกว่าแท่งเทียนแท่งนี้บอกว่ายังลงต่ออยู่นะครับ ยังลงต่ออยู่นะฮะ
ค่ะ
คือทฤษฎีแนวรับเนี่ยที่คุณประเดิมพบพูดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ผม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 ต่อให้ต้นนิดนึงแล้วกันนะ
ค่ะ
ว่าจะซื้อได้เมื่อมีสัญญาณกลับตัว
ค่ะ
นะครับมีสัญญาณกลับตัวขึ้นยกตัวอย่างนะครับ หนึ่งสามสามแปด ของคุณประเดิมพบเนี่ยของผมในหนึ่งสามสามเจ็ดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
วันจันทร์เปิดลงเลยยี่สิบจุดจากตรงนี้นะครับ แล้ววิ่งกลับอันเนี้ยซื้อได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตราบใดถ้าวันจันทร์เปิดมาสมมติวันนี้วันนี้ปิดนะครับหนึ่งสามห้าเจ็ดวันจันทร์เปิดหนึ่งสามห้าเจ็ดนะครับขึ้นไปหนึ่งสามหกศูนย์แบบนี้ลงต่ออีก เป็นเป็นมันเป็นการลงในแนวโน้มไซด์เวย์นะครับมันจะเป็นลักษณะลงแบบไม่มีวอลุ่มแต่ลงไปได้เรื่อยๆนะครับ
อืม
อันนี้ถ้ามันจะจบมันต้องกระโดดนะ กระโดดเช้า
ค่ะ
ถ้าเช้าไม่กระโดดเนี่ยมันไม่จบ
ค่ะ กระโดดลง
สรุปว่ามันยังลงต่อ อันนี้เรารู้แล้วว่าถ้าเราจะซื้อแนวรับที่ทุกคนบอกเนี่ยแต่ทุกคนบอกจะไม่ตรงกันนะครับ
ค่ะ แล้วแต่
ของผมจะมีหนึ่งสามสามเจ็ดนะครับก็คือหนึ่งสามสามเจ็ดเป็นแกลบที่เปิดไว้เป็นวีคที่ชาร์ตที่พูดมาตั้งนานแล้วว่าไปปิดซะเถอะ
ค่ะ weekly ค่ะ ทั้งปีนะฮะ
ถ้าไม่ปิดเนี่ยมันกังวลนะฮะ
ค่ะ
ตัวล่างของแกลบเนี่ยก่อนเปิดอยู่ที่หนึ่งสามหนึ่งหนึ่งนะครับ เวลาปิดแกลบเนี่ยเขาบอกว่าอนุญาตให้ปิดลงไปได้ถึงหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อนุญาตให้ถึงตรงนั้นแต่คุณจะลงไปปิดลงไปแค่หนึ่งสามสามเจ็ด แล้วก็วิ่งกลับมาเลยก็ได้นะครับ
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
ค่ะ
ถ้าไปปิดแล้วเนี่ยจะดีนะฮะถามผมก็คือผมขอเถอะใครก็ได้นะครับทำให้มันลงไปทีเถอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วลงวันจันทร์เนี่ยลงไปเลยก็ได้นะครับเช้ากระโดดลงไปเลยลบสามสิบจุดครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะดีมากเลยนะครับ เอาว่าเอาว่าคืนนี้วันที่ยี่สิบสี่ยกระดับเลยเนี่ยแล้วเอามาเป็นข่าวเล่นลงไปเป็นแรงๆเลยนะครับ
อืม ค่ะ
มันจะได้จบนะ
อืม
ไม่งั้นมันจะซึมลงไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แล้วแล้วแนวรับพันสองร้อยของของต้นเนี่ยมันจะรับไม่อยู่นะถ้าซึมลงแบบนี้นะครับมันจะลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะคนซื้ออย่างพวกเราเนี่ยอย่างวันนี้ก็สามลุมเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ เออ ค่ะ
เราถอยซื้อทุกวัน
อืม
คุณม่อนดูดีๆนะครับพูดมันลงกระจายนะครับมันไม่ได้มีตัวไหนที่ลงเยอะนะฮะ
ค่ะ
ตัวนิดนึงตัวเล็กตัวน้อยแต่เซ็ตที่หลุดลงมาหลุดเพราะปตท
ค่ะ
ใช่ไหมครับปตทแนวรับเนี่ยถ้าเราวัดว่าปตทลงได้เท่าไหร่นะฮะปตทจากตรงนี้ลงไปเนี่ยปตทจะมีแนวรับอีกทีนึงก็คือสองแปดเจ็ดนะฮะ
สองแปดเจ็ดค่ะ
ที่พอเป็นแนวรับนะครับ แต่ถ้าวัด pattern ของการลงมาเนี่ยมันบอกว่าตรงเนี้ยไอ้สองเก้าหกเนี่ยสองเก้าหกเนี่ยเป็นเป็นแนวแนวเด้งของปตทเนี่ยควรจะเด้งได้แต่ถ้าดูแท่งเทียนวันนี้บอกว่าแท่งเทียนแบบนี้เป็นแท่งตันๆแล้วมี volume มันบอกปตทลงต่อวันจันทร์อีก
อืม
ไม่ไม่ใช่ท่าจบนะฮะก็จะลงต่อเพราะนั้นการการลงพอสองแปดเจ็ดแล้วมันไม่มีแนวรับแล้วนะครับมันสองสี่สองเลยนะฮะมันรูดยาวเลย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งซึ่งซึ่งก็
อืม
อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าถ้าให้ตลาดลงนะฮะประเด็นก็คือว่าเงินมันไหลออกนะฮะจากภูมิภาคเนี่ย
อืม
อันอันประเด็นเนี้ยการที่เงินไหลออกจากภูมิภาคเนี่ยมันทำให้หุ้นเนี่ยนะครับ มันลงมาในระดับหนึ่งนะฮะแต่ปัจจัยทางด้านการเมืองก็ทำให้มันลงมากกว่าในภูมิภาคระดับหนึ่ง นะครับ แต่มันลงสาเหตุเนี่ยก็คือว่าปัจจัยทางด้านการเมืองมันก็ลงอยู่แล้วแต่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ น่าจะรับอยู่นะครับ
อืม
พอมีปัจจัยทางด้านการเมืองมันก็เลยทำให้รับไม่อยู่แล้วถามว่าขึ้นได้ไหม ถ้ามีเงินเข้ามาเติมสิก็ขึ้นได้แต่ตราบใดที่เรายังไม่เห็นนะครับสถาบันเอาเงินมาซื้อขนาดใหญ่กองทุนวายุภักษ์สองนะฮะ จะเข้ามาอะไรทำนองนี้นะครับตลาดมันจะเป็นอยู่แบบนี้นะครับก็คือว่าถ้าใครไม่ไม่กล้าซื้อหุ้นตอนที่มันลงนะฮะ
ค่ะ
ไปซื้อหลังจากที่มันมีสัญญาณซื้อแล้วเนี่ย จะขาดทุนตลอดนะฮะ ต้องซื้อตอนที่มันลงนะฮะ อย่างมันจันทร์นะฮะมันลงลบยี่สิบจุดนะตอนเช้าต้องกล้าซื้อนะฮะ
ค่ะ อืม ถ้าลงพรวดลงมา
ต้องต้องเล่นหุ้นแบบว่ากล้าซื้อต้องกล้าเสี่ยงซื้อคือมันไปซื้อตอนที่มีสัญญาณซื้อแล้วจะติดหุ้นตลอดเลยอย่างวันนั้นม่อนจำได้ไหมครับ
ค่ะ
อ่าหุ้น บี ที เอส จำได้ไหมครับ
ค่ะ
มีสัญญาณซื้อขึ้นมาเลยถูกไหมครับ
ค่ะ
เปิดติด <laughs> ติดเลยฮะติดเลย
ติด
ติดเลยแต่บี
อืม
ที เอส ไม่ได้เสียหายนะครับหุ้นตอนนี้ที่กราฟยัง บี ที เอส True นะฮะ วีแลน
ค่ะ
เนี่ยกราฟยังไม่เสียนะครับ
อืม
กราฟยังดีอยู่แต่แต่ถ้าเซ็ตมันลงไปพันสามเขาก็พร้อมที่จะให้เสียได้เหมือนกันนะครับ
อืม
นะครับไม่มีใครไปยืนหุ้นตัวเองไว้ข้างบนหรอกนะก็เอาลงมาบ้างนะ
ค่ะ อืม ๆ
นะครับคือผมผมผมฝากถึงนักลงทุนว่าอย่าตื่นตระหนกนะครับหุ้นลงแบบนี้ไม่ได้ลงในแนวโน้มลงไม่ใช่เป็นขาลงนะฮะ ซึ่งมันอาจจะเป็นคลื่นสองนะครับของคลื่นสองของคลื่นห้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็เป็นอะไรที่น่าเบื่อนะครับ
อืม
ก่อนที่มันจะจบมันก็ทำให้น่ากลัวนะเราก็ซื้อสวนขึ้นไป
ค่ะ
แล้วในในอดีตทุกครั้งนะครับที่มันจะทำคลื่นห้าคลื่นจบเนี่ยมันใช้เวอยู่เนี่ยสองปีครับคุณม่อน
ค่ะ
มันเป็นแบบนี้ทุกครั้งนะครับมันไม่ได้ทำท่าอะไรที่แปลกประหลาดเลยนะฮะแต่สิ่งที่มันยากเนี่ยก็คือว่า
ค่ะ
ทุกครั้งที่มันขึ้นไป หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มันจะเปลี่ยนตัวหุ้นขึ้นตลอด เพราะฉะนั้นถ้าเราติดหุ้นรอบเนี่ยบางทีเราต้องรอสองรอบถูกไหมฮะ เราไปติดหุ้น
ค่ะ
อ่าอ่าสมมติเราติดเราติดกลุ่มสื่อสารที่สามร้อยข้างบนเนี่ย รอบนี้อาจจะไม่ขึ้นรอบหน้าถึงจะขึ้น
ค่ะ
นะครับแต่ยังไงก็หลุดนะฮะ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
รับมันไหวหรือเปล่า
รับกันรับไหวไหมก็คือผมไม่คิดว่ารับไหวไหมเนี่ยเป็นคำถามที่ดีนะแต่คำถามที่ดีวันนั้นก็คือว่ารับเป็นไหม
อืม
ผมคิดว่ารับเป็นนะครับนักลงทุนเนี่ยสิ่งที่ผมนั่งดูแล้วผมเนี่ยไม่ค่อยตกใจกับตลาดก็คือว่าหุ้นที่ต่างชาติขายเนี่ยหุ้นเมื่อวานหุ้นแบงก์ถูกไหมครับ
ค่ะ
หุ้นสื่อสารเนี่ยนะครับแม้กระทั่งสถาบันในประเทศก็ขาย คุณม่อนใครซื้อฮะ รายย่อยซื้อนะครับ รายย่อยซื้อแบงก์กรุงเทพซื้อ เคแบงก์ ซื้อ เอส ซี บี ซื้อปตทนะครับ ไม่มีใครช่วยรายย่อยซื้อเลยนะครับเมื่อวานรายย่อยซื้อหุ้นพื้นฐานแบบล้วนๆเลย
ค่ะ
สี่พันห้าพันล้านนะฮะ
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเพราะว่ารายย่อยเป็นคนที่ลงทุนมากที่สุดในตลาดหุ้น
ค่ะ
มันเป็นมันเป็นมันเป็นนิมิตหมายให้ที่ดีมากนะครับ ลงทุนในตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนักลงทุนรุ่นใหม่นะฮะ
อ๋อ
ที่เป็นลูกเศรษฐีเป็นเศรษฐีเนี่ยนะครับ
อ่า
เขาเข้าใจเรื่องการลงทุนแล้วนะครับเขาเข้าใจเรื่องพื้นฐานแล้วนะครับเพราะเขาไม่ได้เอาเงินไปซื้อหุ้นปั่นครับเพราะเขาเงินซื้อหุ้นพื้นฐานเนี่ย
อ่าฮะ ค่ะค่ะอ่ะ อ่ะพี่นิพนธ์
อันนี้ประเทศเรามีอนาคตนะครับ
ค่ะ อ่ะ ได้ <laughs> เมา เมาแล้วดำเนินอย่างเรา นี่แหละ ซื้อกันเต็มตรึม
ซื้อเชื่อเถอะผมไม่ได้ใช้กันว่าไอ้ซื้อหุ้นเพื่อชาติเดี๋ยวโดนด่าอีกนะฮะ
อ่ะพี่ อ่ะ ได้ได้ได้ เดี๋ยวพี่มีข้อมูลตรงนี้นะฮะ
ซื้อเถอะ
มี มีเรื่องราวตรงนี้เกิดขึ้นนะฮะ ล่าสุดที่เจอก็คือ
ครับ
อ่า ปตท.ที่ลงหนักในวันนี้ เขาบอกว่าคาดว่าวายุภักษ์กองทุนวายุภักษ์ขายนะคะ
ครับ ครับ การทำกองทุนวายุภักษ์เนี่ยเขาไม่ได้ขายนะครับ
ค่ะ
กองทุนวายุภักษ์เนี่ยคือเขาหมดอายุเขาจะแปลงเป็นกองทุนเปิด
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าถ้าไม่มีคนขายหน่วยเขาก็ไม่ได้เขาก็เขาก็ไม่ขายหุ้นมานะครับ
ใช่ครับจะปิดกองเพื่อนำเงินคืนผู้ถือหน่วยอะค่ะ
ไม่มีครับไม่มีการปิดกองครับคือแปลงจากกองทุนปิดเป็นกองทุนเปิด
อ๋อค่ะ
ถ้าข่าวอย่างนี้ก็แสดงว่าข่าวทุบพูดนะครับ
เป็นข่าวจากทางด้านบริษัทหลักทรัพย์กิมเอง เมย์แบงก์กิมเอง
แสดงข่าวนี้ก็แสดงว่าข่าวนี้ผิด เพราะว่าเพราะว่าหลักการของวายุภักษ์เนี่ยเป็นเป็นกองทุนของกระทรวงการคลังที่ถือหุ้นโดยธนาคารพาณิชย์
อืม พี่พี่นิพนธ์พูดช้าๆดังๆเลย
นะครับ คือเรื่องของวายุภักษ์เป็นกองทุนรักษาเสถียรภาพตลาดหุ้น
ค่ะ
นะครับ ไม่ใช่กองทุนทุบหุ้น
ค่ะค่ะ
กองทุนนี้เนี่ยจะเปลี่ยนจากกองทุนปิดเป็นกองทุนเปิดนะครับ
ค่ะ
โดยล่าสุดที่ผมผมทราบมานะครับจากทางการก็คือว่ามีการเพิ่มวงเงินจากสามแสนล้านเป็นห้าแสนล้าน
ค่ะ
ในห้าแสนล้านเนี่ยไม่ถือว่า รายย่อยจะเข้าไปซื้อก็ได้ใครจะเข้าไปซื้อก็ได้เดิมเนี่ยสถาบันพวกธนาคารพาณิชย์เป็นคนถือไว้และมีผลตอบแทนสูงมากนะครับ
ค่ะ
ยังไม่เห็นนโยบายของกระทรวงการคลังนะครับที่จะปิดกองทุนวายุภักษ์นะครับ เพราะถ้าปิดกองทุนวายุภักษ์เนี่ยหุ้นที่ขายมาสามแสนล้านเนี่ยผมถามว่าใครซื้อฮะเซ็ตเนี่ยเก้าร้อยก็เอาไม่อยู่ฮะ
ค่ะ
หุ้นพวกนี้เป็นหุ้นของไม่มีสิทธิ์เอาออกมาขายตอนตอนตั้งกระทรวงการคลังนะครับได้เอาหุ้นปตทเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกองทุนวายุภักษ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
หุ้นนี้เดิมเป็นหุ้นของกระทรวงการคลังนะฮะเป็นทรัพย์สินของกระทรวงการคลังที่ต้องถือไว้นะครับไม่มีนโยบายขายออกมาเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ชัดไหมครับ
ค่ะ ถ้างั้นในข้อมูลที่บอกว่ากองทุนวายุภักษ์นำเงินคืนผู้ถือหน่วยลงทุนโดยขายหุ้นปตทก็คงไม่ใช่นะฮะ
ในปตทเนี่ย ไอ ไม่จริงฮะเพราะว่าเพราะว่าถ้าขายก็ต้องขายแบงค์เทพด้วยมันมีหลายตัวไม่ใช่มีเฉพาะ
ใช่เขาบอกว่ามี เอส ซี บี ด้วยค่ะ
คืออย่างนี้นะครับผมเรียนนิดนึงว่าทำไมวายุภักษ์เนี่ยทำไมต้องไปถือถือหุ้นปตท
อืม
นะครับเพราะเป็นการถือในส่วนแทนของกระทรวงการคลัง
ค่ะ
กระทรวงการคลังเนี่ยถือห้าเอ็ดแล้ววายุภักษ์ถือไว้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดคือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีสองบลจบริหารในฝั่งละ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ที่วายุภักษ์ถือไว้อันเนี้ยเป็นภาษีนะฮะภาษีของปตทเลยนะครับเพราะนั้นขายไม่ได้ครับเป็นหุ้นเนี่ยเพื่อเป็นหุ้นของของชาตินะฮะขายไม่ได้เป็นทรัพย์สินของกระทรวงการคลังที่เปลี่ยนคนถือแค่นั้นเองนะครับต้องกลับไปย้อนดูว่ายุพักมันมายังไงมันคือมันทำอะไรนะฮะ
ค่ะ อ๋อ นั้นวายุภักษ์ไม่มีสิทธิ์ขายปตทนะ
ขายได้ยังไงขายต้องขอมติและคณะรัฐมนตรีสิ
อ๋อเหรอ งั้นข่าวที่ปล่อยออกมาก็ไม่ใช่
ก็มันเป็นของกระทรวงการคลังนะครับแล้วคุณจะโยกไปยังไงก็แล้วแต่สมัยนั้นคุณจะทำยังไงก็แล้วแต่แต่มันเป็นหุ้นของกระทรวงการคลังนะฮะ
ค่ะค่ะ
ถือไว้เพื่อให้เป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ
อืม
ขายได้ไงนะครับ
ได้ได้ โอเค
คือหุ้นตกเนี่ยก็จะมีเรื่องมาเต็มเลย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเพื่อให้หุ้นให้มันหุ้นมันตกแต่มันตกซึมๆแบบนี้พอมันไม่ไม่ลงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็หาข่าวกระบวนข่าวมาทั้งหมดเพื่อจะให้หุ้นมันลง
ค่ะ อ่ะ ได้พี่
นะครับพูดลงอยู่แล้วไม่ต้องกลัวแล้วท่านี้ยังลงต่อครับ
<laughs> เอาสู้สู้ได้ค่ะ
ก็ก็ใครมีตังทยอยซื้อใครใครที่ใช้เทคนิคกับเราคือรอสัญญาณกลับตัวแล้วซื้อ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นวันจันทร์กระโดดลงยี่สิบจุดซื้อสวนหลับตาซื้อเลย
ค่ะ
นะฮะ
อ่ะ ได้ค่ะ
ฟิวเจอร์ไหมฟิวเจอร์หน่อยไหม
อ่ะ เชิญค่ะ
ฟิวเจอร์ก็ถ้าเทียบกันนั้นก็ประมาณเก้าสองศูนย์ลงไป test แล้วเด้งนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าไม่อยู่หรอกก็จะต้องเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับแถวนั้นเก้าหนึ่งหนึ่งคือ
ค่ะ
gap ที่ปิดไว้ที่เปิดไว้เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับเก้าสองศูนย์นี่คือบน gap เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งนี่คือข้างล่าง gap นะฮะเพราะนั้นลงไปที่เก้าหนึ่งหนึ่งก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ
ทองแล้วค่ะอืม
จำเป็น อ่าเป็นเด้ง short นะครับส่วนทองนะครับ
เด้ง short ค่ะพี่
ผมปิด
ปิดนะคะ
ผม short มาผมปิดเพราะ doji สองตัว
ปิด position ค่ะ
สั้นเนี่ยผมปิดนะครับแนวต้านแล้วผมจะไป short ใหม่ที่หนึ่งสองหกเจ็ด
หนึ่งสองหกเจ็ดเตรียมค่ะ
ครับเป็นแต่ว่าคืนเนี้ยผมนั่งรอถึงสี่ทุ่มแล้วมันหลุดพันสองร้อยสี่สิบอันนี้ผมถือต่อนะครับ
ค่ะ
แต่คืนนี้มันไม่หลุดนะสี่ทุ่มไม่หลุดผมปิดนะ
นั่ง สี่ทุ่ม
ผม short มาจากข้างบนนะครับ
ค่ะ
นะครับ
อ่ะ ได้ค่ะพี่ <laughs> ขอบพระคุณค่ะ
เจอกันวันจันทร์โอเคนะครับ
ค่ะ ค่ะพี่นิพนธ์
ครับ